หลายคนตั้งใจว่าจะซื้อบ้านในอีก 3 ปีข้างหน้า เพราะคิดว่าวันนั้นคงพร้อม แต่พอ work from home ทำให้ได้พูดคุยกับสมาชิกในบ้านตลอดเวลา อยากมีบ้านสักหลังที่มี 4 ห้องนอน ยิ่งถ้ามีห้องนอนชั้นล่างด้วยยิ่งดี และซื้อบ้านทั้งทีก็อยากมีพื้นที่ด้านข้างไว้ปลูกผักเล็กๆน้อยๆ ขอทำเลติดถนนใหญ่ ใกล้ทางด่วนและรถไฟฟ้า ยิ่งถ้าได้บ้านสวยในเมือง บรรยากาศริมน้ำ และของงบ 5 ล้านต้นๆพอ ลองแวะมาดูหลังนี้ได้นะคะ ไปชมกันเลยค่ะ กับ Casa Waterside พระราม 5 ทาวน์โฮมติดถนนใหญ่นครอินทร์ หลังนี้นะคะจะเป็น Type ใหญ่สุดในโครงการ เนื้อที่ประมาณ 30 ตารางวาค่ะ เป็นหลังมุมให้ความเป็นส่วนตัว ในส่วนของหน้าบ้านนะคะจะหันทิศตะวันออกเฉียงใต้ เขาว่ากันว่าเป็นทิศของความมั่งคั่งร่ำรวย เนื่องจากพื้นที่ทิศนี้เป็นธาตุไม้ ดังนั้นควรเลือกเฟอร์นิเจอร์ที่ทำมาจากวัสดุไม้มาตกแต่ง และควรใช้โทนสีเขียว ฟ้า ดำ คราม เป็นองค์ประกอบให้เกิดความสมดุลสวยงาม และควรมีโต๊ะกาแฟซึ่งเป็นองค์ประกอบของธาตุไฟ เอาไว้เป็นของตกแต่งฮวงจุ้ย เพื่อสร้างบรรยากาศรับพลังงานดึงดูดโชคลาภ เงินทองไหลมาเทมากันค่ะ เมื่อขึ้นมาที่ชั้น 2 เดินขึ้นมาจะเจอกับชานพัก ซึ่งบริเวณนี้จะมีช่องแสงที่ด้านล่าง มีพื้นที่เล่นระดับ บันไดโครงสร้างจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ โถงบันไดจะกว้างประมาณ1.10 เมตรค่ะ เดิมหลังนี้นะคะจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ และ 1 โถงชั้นพระนะคะ ส่วนที่ต่อเติมเพิ่มจะเป็นอีก 1 ห้องทำงาน 1 ห้องครัว และ 1 โซนซักล้างค่ะ บ้านหลังนี้น่าอยู่ใช่ไหมคะ ขอตอบแทนเลยว่าน่าอยู่มากค่ะ บ้านน่ารัก ตกแต่งมินิมอล มูจิหน่อยๆ คาซ่าวอเตอร์ไซต์ราชพฤกษ์พระราม 5 โครงการของ Q House ค่ะ ซึ่งในโครงการเขามีด้วยกันทั้งหมด 279 หลัง เป็นโครงการทาวน์โฮม 2 ชั้นที่มีบรรยากาศดีตั้งอยู่ริมน้ำ เหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาทาวน์โฮมที่ฟังก์ชันบ้านครบ และตอบโจทย์ด้วยบรรยากาศที่ดี บนทำเลศักยภาพติดถนนใหญ่นครอินทร์ ใกล้ทางด่วนศรีรัช และรถไฟฟ้าสายสีม่วงสถานีแยกติวานนท์ หากใครสนใจนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 095-405-8716 ยินดีพาทุกท่านชมบ้านหลังนี้ค่ะ